วันนี้ข่าวแรกว่ากันด้วยเรื่องของการกู้เงินนอกระบบนะครับที่ยังคงเป็นปัญหาใหญ่แม้ว่ารัฐบาลจะบอกว่ายกให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ตามก็ยังมีให้เห็นเรื่อยๆครับล่าสุดนะครับมีผู้เสียหายเป็นร้านอาหารบอกว่าเจอแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยมาทวงหนี้โหดโดยให้กลุ่มชายฉกรรจ์มายืนกดดันที่หน้าร้านอาหารของเขาทำให้ลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านไปดูคลิปครับ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับจะเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนที่ขับรถยนต์เข้ามาจอดบริเวณหน้าร้านก่อนที่จะทยอยเดินกันเข้าไปภายในร้านเพื่อจะไปทวงเงินกับเจ้าของนะครับจากภาพจะสังเกตเห็นว่าในจังหวะนั้นเนี่ยในร้านไม่ได้มีลูกค้าอยู่ครับมีแต่พนักงานของร้านและแม่ของเจ้าของร้านอาหารวัยหกสิบเอ็ดปีที่เป็นคนเอาคลิปนี้แหละครับมาร้องเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับแม่เจ้าของร้านอาหารคุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่ายอมรับนะลูกชายไปกู้เงินนอกระบบมาจริงๆแล้วกู้มาหลายเจ้าด้วยเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยร้านอาหารขาดสภาพคล่องแต่สุดท้ายก็หมุนเงินไม่ทันนะครับเพราะว่าต้องส่งดอกเบี้ยรวมทุกเจ้าเนี่ยก็วันละ สองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โฮ
วันละนะ
เยอะมาก
ไม่ไหวก็เพราะว่าเป็นหนี้นอกระบบไงครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยมันเวอร์จนเกินไปที่ผ่านมาเนี่ยทั้งลูกชายพยายามเจรจากับเจ้าหนี้แล้วแต่เจ้าหนี้ไม่ยอมครับส่งกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนเข้ามาในร้านเพื่อจะมาทวงหนี้แล้วทำแบบนี้ทุกวันบางครั้งมายืนกดดันที่หน้าร้านจนตอนนี้เจอหลายๆครั้งเข้าตนเองเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าเริ่มจิตตกแล้วนะไม่เท่านั้นพนักงานที่เป็นผู้หญิงก็หวาดผวาด้วยอีกทั้งเวลามีกลุ่มชายฉกรรจ์มายืนทวงหนี้ที่ร้านแบบนี้ลูกค้าก็ไม่กล้าเข้าครับ
เขาผ่อนอยู่
วันละเท่าไหร่
ต่อวันละสองหมื่นสองหมื่นห้านี่แหละค่ะ
โอ้ตอนตอนนี้คือเศรษฐกิจไม่ไหว
ประมาณโดยเฉลี่ย ใช่ค่ะ
ก็เขาก็มาตามทวงนี้ทุกวัน
แล้วเขาพอวันไหนจ่ายช้าหน่อยเขาก็มาขวางเนี่ยค่ะพอจ่ายช้าหน่อยขวางปุ๊บลูกค้าไม่เข้าปุ๊บเขาก็ไม่มีเงินพอไม่มีเงินเขาก็ก็อย่างนี้ล่ะมันก็จะมีปัญหาตลอดพอมาอีกวันหนึ่งก็มาอีก ค่ะ ก็จะมาตลอดเลยก็คืออยากให้เขาหลบไปก่อนแล้วก็ปล่อยให้เราได้หาเงินค้าขายเราก็จะเอาเงินเอาส่วนที่ค้าขายเนี่ยส่งไปให้เขาอยู่
<laughs> แม่เจ้าของร้านอาหารบอกว่าลูกชายรู้ดีนะครับว่าเขาเป็นหนี้แล้วก็พยายามเจรจาขอส่งเท่าที่ไหวไปก่อนแต่พอเจรจาไม่เป็นผลตอนนี้ก็เลยเตรียมจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอเมืองจังหวัดลำปางแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เป็นตัวกลางให้หน่อย
ค่ะ
ไปช่วยเจรจากันต่อไป
อืม
ก็หวังว่าจะหาทางออกกันได้นะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะติดหล่มอยู่ในวังวนนี่แหละเป็นวงจรอุบาทนะครับ
ค่ะ